หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหา พืชไม่โต ใบเหลือง ไม่ติดดอก ผลร่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ และยังต้องเจอกับโรคและแมลงเยอะ เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
ทีแรกมันจะตายนี่แหละ ลองเพียวมาใช้ดูฉีดได้7 วัน แตกใบอ่อนยอดอ่อนใหม่เพียยังไม่มีเลยใบเขียวมันสมบูรณ์ทุกอย่างอะพูดกันง่ายๆดีกว่า
เพราะทีแรกมันไม่งามมันไม่มีลูกห่อเลยเมื่อเดือนก่อนนะกะว่าจะตัดทิ้งแล้วมาฉีดยาเขาเนี้ยโอ้มันดูดีขึ้นนะแล้วมันก็มาออกลูกให้ห่อเนี้ยยั้วเยี้ยเลยถือว่าดกนะมันจะไม่เคยดกขนาดนี้
ฉีดเราไม่ต้องมาใส่หน้ากากไม่ต้องมาคลุมผ้าไม่ต้องอะไรเพราะมันชีวภาพเราไม่กลัวอยู่แล้วมันดีต่อสุขภาพเราไม่มีโทรมเลยดีกว่าประหยัดเพราะเพียวเรานี่แหละ
ถ้ามี10คะแนนให้เพียวกี่คะแนน
ให้เต็มเลยโอ้โหมั่นใจเพราะใช้ที่บ้านใช้แต่เพียวอย่างเดียวครับใจเพียวเนี่ยช่วยได้อย่างนี้ต้องเพียว
โปรโมชั่นชุดซื้อ 4 แถม 4 ร่ำรวยผลผลิตคูณ 2 ซุปเปอร์เพียว วัคซีนพืช วิตามินพืช ช่วยให้พืชสมบูรณ์ โตเร็ว แข็งแรงจำนวน 2 ขวด เพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณ 2 ติดดอกดี ผลดก เพิ่มน้ำหนักจำนวน 2 ขวด ปกติราคา 4,360 บาท พิเศษลดเหลือเพียง 1,998 บาท แถมฟรีเพียว X สารอินทรีย์ป้องกันโรคแมลง 3 ซอง มูลค่า 1,200 บาท พิเศษสำหรับลูกค้า 50 สายท่านแรก แถมฟรี องค์ท้าวเวสสุวรรณจากวัดจุฬามณี รุ่นบันดาลทรัพย์ 1 องค์ทันที ของแท้ปลุกเสกแล้ว รีบๆนะครับ มีจำนวนจำกัดครับ สนใจโทร 02-104-9999 087-754-9999 หรือ Line @เกษตรเพียว